ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะสอนตีสัตว์10 นาทีด้วยทีมเสี่ยวอูนะครับเดี๋ยวเลือกทีมแป๊บหนึ่งครับ เราจะให้เสี่ยวอูถือคลีแดมนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนออฟแหวนก่อน <coughs> เพราะว่าแหวน5แหวน6ผมเปลี่ยนออฟได้ครับ จะได้คีแดมเยอะๆ ATK จะได้ไม่แซงนะครับ คราวนี้ก็เราจะถือออฟตามนี้นะครับ เซียวเซียวถือออฟสปีดนะครับ ผมประมาณ1,200ครับ ใส่แหวน2ล้วน แต่ว่าพอเปิด8เราลักไก่ได้ฮะ เราใส่แค่2 2ตรงกลางเอา ผมทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้สลับเป็น PVP ได้ฮะทำ1 2วงทำ2 2วงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาดูที่น้องถั่วก่อน น้องถั่วเนี่ยถือ crit rate ครับ ของผมอยู่ที่900กว่า ก็ใส่แหวน crit rate ตรงกลางเป็น1 1ฮะ คือที่ผมทำ1 4วงไม่ใช่อะไรครับ ของเก่าสมัยแรกๆมันตอนก่อนเป็นแหวน8ผมมีอยู่4วงอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะเอาไว้ PV ถ้าจะเล่นออสการ์ด้วยในอนาคตต้องทำแหวน2ไว้2วงนะฮะที่เป็น crit rate ไว้ด้วยนะฮะ คือออสการ์มันตีกระดูกมันใช้แหวน1นะครับ แต่ว่า PVP มันใช้แหวน2เราก็ทำเผื่อไว้ในอนาคตแล้วกัน <coughs> คราวนี้ทำไมผมถึงมาที่น้องถั่วก่อน เพราะว่าตัวเสี่ยวอูเองอ่ะมันจะต้องมี crit dam ถืออยู่แล้วนะฮะ แล้วมันจะต้อง crit rate เยอะด้วย เพราะเสี่ยวอูอ่ะมันบอกว่าถ้าตัวมันมี crit rate 1แต้ม 1%เนี่ย มันจะแปลง crit rate เป็น crit dam 5% ดังนั้นเนี่ย <coughs> ก็คิดดูนะตอนนี้ผมมี crit dam อยู่หมื่นกว่าๆใช่ไหม แล้ว crit rate อยู่900พอคูณ5ก็ไปก็เป็น4,500ก็สรุปก็คือผมมีเหมือนมี crit rate อยู่ 15,000ครับตอนนี้ แต่ว่าเราต้องอย่าให้มันเกินน้องถั่วนะฮะผมก็เลยทำไว้ที่904ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิตงก็สปิริตผมก็ทำไว้1,900ใส่1 2 2 2ห้ามเปิดแหวน8นะครับ หลงหลงต้องถือ ATK แต่ก็ต้องมีสปิริตเยอะด้วย ผมก็เลยทำสปิริตไว้ที่1,600แล้วก็ ATK อยู่ให้แซงเซียวอูนิดหน่อยฮะเซียวอูผมอยู่800กว่า หลงหลงผมก็เลย900นิดๆเนี่ยครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยผมตั้งใจจะถอดไอแหวน ATK วงนี้ออก แล้วก็ใส่สปิริตแทน ถ้าเกิดแต่ตอนนี้พอถอดออกมันยังไม่แซง ผมก็เลยยังต้องใส่ไว้วงหนึ่งอยู่ แล้วก็ต้าหลิวก็เน้นเลือดเป็นหลักครับ ใส่แหวนเลือดล้วนไปเลยครับ1ล้วนครับ ประมาณนี้ แต่ว่า PVP ก็ต้องมี2ไว้หน่อยนะครับ เมื่อก่อนต้าหลิวมันเปิดแหวน8เล่นไม่ได้ ผมก็เลยมีแหวนดอกไม้อีก2วง เป็น4วงนะครับ อยู่ข้างนอก <coughs> ทำไว้เยอะครับ อันนี้โอเคครับ เราไป set skill กันก่อนนะครับ ผมขอ set skill แป๊บหนึ่ง เอา นี่แล้วกัน มันง่ายดี ก็มาถึงนะครับ เราจะล็อกตีธรรมดา
我将赐予世间最深刻的痛苦。
ทุกตัวยกเว้นน้องถั่วนะครับกับเซียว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 ที่ skill ได้เลยนะครับ
萧明，空白，
ต้าหลิว skill ได้เลย
必须守护我的伙伴。
น้องถั่ว skill ได้เลย เราจะล็อกตีธรรมดา3ตัวก็คือ <coughs> หลงหลง
来陪小五玩游戏吧。
เซียวอูพี่ตง มาถึงเราจะต้องจิ้มหัวต้าหลิวทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าเราจะบังคับให้น้องถั่วดึงต้าหลิวมา
致命圣裁，直面天使的辉光吧！
ยิง skill แล้วมันจะเปิด เขตแดนแล้วมันจะไล่เปิดกายแท้ทุกตัว
利益
ลองดูนะครับ ตอนนี้เสี่ยวอูมันยังไม่ได้
永远要掌握在自己的手中。
buff ของหลงหลงนะฮะ
直面天使的辉光吧！
พอมันเปิดกายแท้ปุ๊บ <coughs> buff จะเข้าที่ เสี่ยวอูโดยอัตโนมัติ เพราะว่าแหวนแปดหลงหลงบอกว่า
不允许任何人
ถ้าเกิดสายเสี่ยวอูตายเข้าไปเปิดกายแท้ปุ๊บเมตตาเทพจะเข้าทันทีนะครับ6ชั้นแล้ว
伤害我的小龙。
致命圣裁。
แต่ห้ามหลงหลง ยกเมตตาเทพให้มัน โดยที่ไม่ได้โดนดึงกายแท้มานะครับ เพราะว่า ถ้าหลงหลงให้เมตตาเทพใส่เสี่ยวอูโดยตรงอ่ะ มันจะเปิดเขตแดนหลงหลงแทนครับ ซึ่งเขตแดนเสี่ยวอูมันจะไม่มีครับ แล้วคราวนี้เสี่ยวอูมันจะกางกายแท้อีกรอบไม่ได้ครับ
燕地无灵。
เมื่อไม่มีเขตแดน
利益
เสี่ยวอูมันจะกางกายแท้ได้มี 2กรณีครับ
永远要掌握在
我便是
1ตาย
自己的手中。
世人恐惧的梦魇。
2 เปิดเขตแดน
致命圣裁。
ซึ่งแหวน8 เนี่ย <coughs> ต้องมีจิต6ด้วยนะ
顶之阵，
ถ้าเป็นจิต6เนี่ย มันจะไม่มีเขตแดนครับ
萧明，空白。
ดังนั้นเนี่ยใครที่จิตไม่6ต้องเล่นเสี่ยวอูด้วยแหวนแบบปิด8นะครับ
我必须守护我的伙伴。
แล้วก็ขอเพิ่มเติมนะครับ สำหรับบางคนที่ ใช้ออสการ์แทนน้องมังกรขาวหรือน้องถั่วเราแล้วเนี่ย เล่นง่ายเลยครับ เปิดมาก็ให้ออสการ์ตั้ง skill ไว้เลย แล้วก็ปล่อย auto เลย
不允许任何人
เพราะว่า มันไม่มีการดึงแล้วพอไม่มีน้องถั่วเราจะไม่ดึงใครแล้ว
伤害我的小龙。
เราปล่อย auto ได้เลย รอจนต้าหลิวมันไอ้นั่นนะครับ
利益永远要掌握在自己的手中。
มัน skill ดึงกายแท้มาแค่นั้นเองครับ
顶之阵。
คือเราแบบตั้ง skill ไว้อย่างนั้นเลย ปล่อย auto อย่างเดียว แต่เดี๋ยวตอนได้ออสการ์มาเดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับ เรา set skill ไปแล้วนะครับ เราไปตีจริงแล้วกันนะครับ ปึ๊บ สัตว์อยู่ไหนวะ โดยมากตอนเช้าผมจะรับผิดชอบตัวมังกรนะครับ โอเคครับ ไปท้าทาย ผมลืมบอกไปแหวนต้นไม้ผมไว้ใช้ที่เซียวๆนะฮะ เพราะผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่าใส่ไว้ที่พี่ตก ก็ตาม step ครับ จิ้มหัวตาหลิวปึ๊บ จิ้มหัวบอส แต่บอสตัวนี้ผมจิ้มไม่ค่อยติด เดี๋ยวต้องดูก่อน ปึ๊บจิ้มตรงนี้ก็ได้ โอเคครับ
永恒之窗。
ปึ๊บ เซียวๆก็ skill ไป
顶之阵，
ปึ๊บ เห็นไหมครับ
我必须守护我的伙伴。
ไอ้ชั้นเสี่ยวอูเนี่ยมันจะได้จากการฆ่ามอนนะฮะ ขึ้น20ชั้นแล้ว ปึ๊บดึงมาเรากลับมาจิ้มหัวเสี่ยวๆครับ
绝不允许任何人伤害我的小龙。
利益
ทำไมต้องจิ้มหัวเสี่ยวๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
永远要掌握在自己的手中。致命圣裁，
ตอนนี้ให้มันไล่เปิดกายแท้ไปก่อน
直面天使的辉光吧！
顶之阵，萧明，空白。
ต้นไม้ก็ค่อยๆขึ้นไปใช่ไหมครับเซียวๆปึ๊บโอเคเมตตาเทพมาแล้วนะครับ
力永远要掌握在自己的手中。
ตีปกติไปครับไม่ต้องแคร์อะไรครับ พี่ตรงควร speed น้อยสุดนะครับเพราะมันจะได้เปิดไกลแท้สองท้ายตอนตี แล้วเหมือนเดิมครับที่ผมเคยอธิบายก็คือ
燕地无灵，
ปีตรงกระโดดทีนึงมันจะเพิ่ม buff
我将赐予世间最深刻的痛苦。
เนี่ยฮะตรงสีแดงตรงแดงๆอันแรกนะฮะ ชั้นหนึ่งอะทำให้ damage ลดลง 1% แล้วที่ผมดึงเซียวเซียวเพราะว่า
我必须守护我的伙伴。
ปีตรงมันจะกระโดดเนี่ยมันจะต้องมีคนใช้เกียร์รวมกัน12เกียร์
直面天使的辉光吧！
แล้วเซียวเซียวเนี่ยมันใช้ 3เกียร์
萧明，
แล้วมันทำต้นไม้เร็วด้วย
过来！
永恒之窗。
ผมก็เลยดึงเซียวเซียวเพื่อให้ปีตรงมันกระโดดรัวๆ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ย ดึงต้าหลิวมันไม่คืนเกียร์ตัวเองไงครับดังนั้นเบิ้ลต้าหลิวมันไม่คุ้มเกียร์มันขึ้นช้า
顶之阵！
เราต้องดึงทุกตัวซึ่งหลงหลงเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้เกียร์ น้องถั่วมันก็ใช้แค่3เกียร์แต่ถ้าเกิดดึงเซียวเซียวเนี่ย
萧明，过来！
มันได้6เกียร์ต่อรอบครับเพราะมันใช้3 เกียร์แล้วพอดึง2ทีปุ๊บก็เป็น 6เกียร์
小龙，跟我一起保护大家！
เนี่ย 3เกจ
顶之阵！
เนี่ยครับที่ตรงกระโดดกัน 12เกียร์
我便是世人恐惧的梦魇。
ชั้นก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ
过来！
3ชั้นละ
致命圣财。
ต้าหลิวก็ฟาด skill ไปเรื่อยๆฮะใช้3เกจเราพยายามทำให้ชั้นปีตรงมันเยอะสุดนะครับ
顶之阵！
หมดเวลาปุ๊บเรามากดจิ้มปีตรงอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระโดด
萧明，过来！
เห็นที่ตัวปีตรงไหมฮะมันมีเลข2 อยู่ไอ้ม่วงๆนะครับ
永恒之窗。
คือมันคือ buff เสร็จปีตรงมันจะขึ้นมันต้อง ใช้ skill ครับเดี๋ยวผมจะให้มันกระโดด2ครั้งครับ มันจะได้เป็นเลข4กำลังดี
我必须守护我的伙伴。燕地无灵。
ปึ๊บ โอเคครับแล้วก็กลับมาดึงเซียวเซียว
我便是世人恐惧的梦魇。
ปุ๊บครั้งแรกเปิดไกลแท้ buff ส่งเสร็จขึ้นเป็นเลข 3แล้วก็ปึ๊บกระโดดอีกทีหนึ่งเป็นเลข5ครับแล้วก็กลับมาตีธรรมดา
我将赐予世间最深刻，我将赐予世间最深刻的痛苦。
力永远要掌握在自己的手中。
永恒之窗。
มันกระโดดรัวๆไม่ได้ครับเพราะมันมีน้องถั่วน้องถั่ว กระดูกขามันบอกว่าถ้าเกิดใช้ skill หมู่ดามเอฟเฟกต์ขามันจะลดลง แต่เดี๋ยวจะไปเราไม่ได้ใช้น้องถั่วเราใช้น้องก้าก็ไม่มีปัญหาแล้วครับกระโดดกี่ครั้งก็ได้ครับ
顶之阵！
ใช้รัวๆไปเลยครับ ผมจะพยายามหมุนกล้องนะครับเพราะว่าปีตรงมันตีครั้งเดียวมันจะคืนล่างแล้ว
小龙，跟我一起保护大家！我必须守护我的伙伴。
เราจะกดเป็นจิ้มเซียวอู่ซึ่งของผมมันอยู่ริมสุดนู่นเลย
我将赐予世间最深刻的痛苦。
顶之阵！
致命圣财。
กดล็อกตีธรรมดาเลยครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้เกียร์แล้วครับพอปีตรงมันคือล่างเราพยายามลดการเสียเวลาการใช้ skill ของตัวละครที่ไม่ได้ใช้ลงครับล็อกตีธรรมดาไปโอเคครับเปิดนี่เลยครับ
必须守护我的伙伴。
skill เซียวอู่ครับปีตรงกระโดดปุ๊บคือล่าง เราก็ลองมาจิ้มเซียวอู่ยาวเลยครับ
向我展示你内心深处的邪念吧！
เปิดไกลแท้ แล้วก็ เซียวเซียวกดตีธรรมดา เพื่อให้มันลบต้นไม้ทิ้งระเบิดครั้งที่หนึ่งปึ๊บแล้วคราวนี้เราจะ
永恒之窗。
绝不允许任何人
ทดสอบต้นไม้ไปครั้งที่สอง
伤害我的小龙。
小龙。
เราจะเริ่มดูแล้วนะครับ
向我展示你内心深处的邪念吧！
ว่า มันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ
准备好被杀气吞噬吧！
ถ้าเป็นออก้าง่ายกว่านี้ครับเพราะว่ามันไม่มีการดึงไงฮะเราก็ปล่อยเล่นไปเรื่อยๆ คุณจะให้เสี่ยวอูเริ่ม
萧明，凤来！
我将赐予世间最深刻的痛苦。
skill ตอนไหนก็ขึ้นอยู่กับใจคุณเลยว่า คุณจะรอปีตงคืนร่างก่อนไหมหรือว่าคุณจะไม่รอเพราะว่า
向我展示你内心深处的邪念吧！
ถ้าเราไม่มีน้องถั่วดึงแล้วเนี่ยปีตงมันจะ เปลี่ยนมันจะแบบเดินช้าลง
顶着阵，
ประมาณนั้นนะครับคอนเซ็ปต์มันก็จะเสียเวลาตอนแรกเยอะขึ้น
杀意狂怒，准备好被杀气吞噬吧！
คุณเอาเท่าที่พอใจก็ได้
杀意狂怒，
แต่
向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！
เดี๋ยวผมต้องไปลองตอนที่กระดูกขาวออสการ์เข้ากับมันได้แหวนยุทธปากีโทเพราะตอนนั้นเราจะต้องเล่นออสการ์รัวแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่น
杀意狂怒，向我展示你内心深处的邪念吧！向我展示你内心深处的邪念吧！
ตอนนี้เล่นแบบนี้ไปก่อน เพราะตอนนี้ออสการ์มันเบากว่า เพราะว่า
永恒之窗。
ถ้ากรขาวหรือน้องถั่วใครเนี่ย
萧明，
มันจะมีแหวนฟิวชั่นกับกระดูกขาวฟิวชั่นมันจะไม่เข้า
凤来，炎帝魔灵，准备好被杀气吞噬吧！
แล้วก็ ระหว่างนี้คุณก็
杀意狂怒，
เปิดมาม่ากินได้นะฮะที่เมื่อกี้ 5 ทีไหม 5
向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！
เราก็กินมาม่ารอครับ
杀意狂怒，
รอจนเหลือ
准备好被杀气吞噬吧！向我展示你内心深处的邪念吧！
40วิ ก็ให้ เซียวเซียวกดตีตัวนี้เพื่อระเบิดต้นไม้ครั้งที่2
向我展示你内心深处的邪念吧！
มันจะพอดีเป๊ะเลยครับ
我将赐予世间最深刻的痛苦。
ทำไมต้อง40วิ เพราะว่าเสี่ยวอู่มัน skill รัวๆครับแล้วมันจะเสียเวลาเยอะครับเราเผื่อเวลาไว้40วิ
杀意狂怒，准备好被杀气吞噬吧！杀意狂怒，
ผมเคยลองตอน30วิแล้วไม่ทันครับ
向我展示你内心深处的邪念吧！
ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะพอดีครับถ้าเกิด40วิผมว่าค่อนข้าง
顶着阵，
safe อยู่
杀意狂怒，
แต่ถ้าเกิด <coughs> คุณ40 วิแล้วคุณกดไม่ทันจริง
向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！
คุณมากดที่เสี่ยวอู่แล้วเปลี่ยนเป็นตีธรรมดาก็ได้นะฮะ
向我展示你内心深处的邪念吧！
เพราะเนี่ยไอ้ฟึดฟึดฟึดเนี่ย10วิเลยนะฮะถ้าเกิดคุณตีธรรมดามันจะลดเวลาไป10วิ
萧明，凤来，
永恒之窗。
向我展示你内心深处的邪念吧！杀意狂怒，准备好被杀气吞噬吧！向我展示你内心深处的邪念吧！
ช่วงนี้ผมว่าต้องปล่อยไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดใครที่มาดูคลิปผมนะครับ
杀意狂怒，准备好被杀气吞噬吧！向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！
ก็หลังจาก5 นาทีไปแล้วเนี่ยคุณก็ข้ามได้เลยครับเพราะมันยังไม่มีอะไรทำแล้วครับไปดูตอน4 นาทีสุดท้ายที่มา
向我展示你内心深处的邪念吧！
ล็อก ตีธรรมดาเซียวๆแค่นั้นจบครับ
顶着阵，
การเล่นก็จะมีประมาณแค่นี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยให้คลิป
准备好被杀气吞噬吧！
จบก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยตัดส่งให้
向我展示你内心深处的邪念吧！向我展示你内心深处的邪念吧！
我将赐予世间最深刻的痛苦。
小龙，
ขึ้นดีนะครับ
跟我一起保护大家！
เพราะว่าได้ของมาเยอะ
准备好被杀气吞噬吧！杀意狂怒！准备好被杀气吞噬吧！杀意狂怒！向我展示你内心深处的邪念吧！
เดี๋ยวแหวนเก้าระเบิดตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดอาหินกับ
准备好被杀气吞噬吧！
ถังอันถังซูหยัวเข้าแล้วเนี่ย
杀意狂怒！向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！
เราจะใช้ทีมนั้นแทนแล้วนะเพราะว่ามันจะแรงเยอะเลยครับ แล้วเราจะใช้แล้วถ้าเกิดถังมันมามันจะมาพร้อมการใช้เลยพูดง่ายคือต่อไปถังจะตีได้ทุกบอสเลยครับ
杀意狂怒！
แต่ว่าบอสเดี่ยว
准备好被杀气吞噬吧！
ยังใช้เสี่ยวอูก่อน
向我展示你内心深处的邪念吧！
ตามที่เขาคุยกันเพราะว่าถังมันเป็นตีบอสกลุ่ม
准备好被杀气吞噬吧！
我便是世人恐惧的梦
ต้องไปลอง test ของจริง
萧
魇。
แต่ก็ต้องดูด้วยครับว่าใครเปิดกระดูกได้มากน้อยแค่ไหนเพราะถ้าเกิดกระดูกมันเยอะมันก็ไม่แรงครับ
凤来，顶之阵。
เนี่ยเห็นไหมคุยฟังผมคุยไปเนี่ย
杀意狂怒，
เหลือ2 นาทีกว่าเมื่อกี้จะ5 นาทีเลยนะ
准备好被杀气吞噬吧！向我展示你内心深处的邪念吧！
มันเร็วมากเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะแล้วพอเราไม่ได้ดึงเซียวๆชั้นมันจะขึ้นช้าลงครับไม่เหมือนช่วงแรกๆที่
准备好被杀气吞噬吧！
มันต้นไม้มันมาเร็วครับ
向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！
เนี่ยมันจะพอดีเป๊ะเลยครับตอน 20 วิสุดท้ายเซียวๆมันจะขึ้น 5ครั้งอีกรอบหนึ่งเลย อ้อลืมบอกไปนะครับ
永恒之窗。
ถ้าแหวนต้นไม้ใครยังไม่600,000 ปีนะต้องใช้5เซ
我必须守护我的伙伴，
มันจะล้างบัฟต้นไม้ทิ้งไม่ได้นะก็คือพอมัน5ชั้นแล้วก็คือจบ
不允许任何人伤害我的小龙。向我展示你内心深处的邪念吧！
ดังนั้นก็ ไม่ต้องดึงก็ได้
杀意狂怒！
ปล่อยดำเลย
向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！
แต่ถ้าเกิดใคร 600,000 ขึ้นไปทำแบบนี้ได้ครับ ล้างต้นไม้ทิ้งได้แล้วเก็บใหม่เพราะว่ามันจะได้
杀意狂怒！
damage 2รอบอะครับ
准备好被杀气吞噬吧！杀意狂怒！向我展示你内心深处的邪念吧！
ประมาณนั้นนะ เพราะทุกครั้งที่ต้นไม้มันขึ้นเลขเนี่ย damage คุณจะขึ้นมาอีกเลยนะครับมันเหมือนระเบิดปึ้มใส่มันระเบิดให้เอง
我将赐予世间最深刻的痛苦。
向我展示你内心深处的邪念吧！
เลย แล้ว ที่เราตีธรรมดาเนี่ยมันเหมือนอารมณ์เหมือนต้นไม้เก่าอะที่มันจะคูณ 5 เท่าอะครับ
准备好被杀气吞噬吧！向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！
มันจะได้ตีตอนคูณ5เท่าสุดท้ายครับถ้าเกิด600,000ปีขึ้นไปแล้ว ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วเหลือนาทีครึ่งแล้ว
顶之阵！
เห็นไหมฮะ5 แล้ว
向我展示你内心深处的邪念吧！
จริงๆจะระเบิดตอนนี้เลยก็ได้ครับ แต่ว่า
准备好被杀气吞噬吧！
damage ยังไม่ได้เยอะพอครับผมจะไม่
杀意狂怒！向我展示你内心深处的邪念吧！
ผมจะเอาตอน 40วิ
萧凤来，
永恒之窗。
杀意狂怒！准备好被杀气吞噬吧！杀意狂怒！向我展示你内心深处的邪念吧！
มาจิ้มรอไว้ก่อนก็ได้ครับเผื่อพลาดครับ
准备好被杀气吞噬吧！杀意狂怒！
พอ
向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！
เนี่ยเดี๋ยว ผมรอน้องถั่วดึงเลยก็ได้ครับพอน้องถั่วดึงปุ๊บผมล็อกทีธรรมดาเลย
杀意狂怒！遍地魔灵，
ก็ได้ ปุ๊บเนี่ยฮะมันจะพอดีเห็นไหมฮะมันจะเหลือ40 กว่าวิ
准备好被杀气吞噬吧！向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！杀意狂怒！
เพราะว่าเสี่ยวอูมันบอกว่าถ้าเกิด
我便是世人恐惧的梦魇。
support มันใช้ skill มันก็จะมาฟรีรอบหนึ่ง
准备好被杀气吞噬吧！
เราก็ได้ความเสียวกลัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ
杀意狂怒！准备好被杀气吞噬吧！向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！
เห็นไหมครับ นี่ก็มันตีแค่2 รอบเองนะครับจาก40 วิเหลือ20วิแล้วครับ ปึ๊บ ปึ๊บไป ระเบิดเรียบร้อยครับ
向我展示你内心深处的邪念吧！杀意狂怒！向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！向我展示你内心深处的邪念吧！吞噬吧！向我展示你内心深处的邪念吞噬吧！
ใช้เวลา 40 วิพอดีเลยครับ
杀意狂怒！
จากน้องถั่วดึง โอ้เลขสวยเนี่ย1 6 6 6 6 6 ของก็ให้กลางเหลือเกิน เดี๋ยวดูสิพอมันแปลงเป็น damage ของตรงนี้มันจะเยอะกว่า <coughs> 690,000 MP นะครับ โอเคครับ ก็ ขอจบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ